สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวบ้านหนูจะพามาทำเมนูหมั่นโถวแป้งข้าวเหนียวชาไทยสูตรเจ เมนูนี้ทำง่ายแป้งออกมาฟูเหนียวนุ่มหนึบหนับ มือใหม่ก็ทำตามได้แน่นอนค่ะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาเตรียมน้ำชากันก่อนค่ะ เราก็ใช้เป็นชาตรามือห่อแดงแบบนี้นะคะ ใช้ผงชาทั้งหมด 2 ช้อนโต๊ะ จากนี้ใส่น้ำร้อนตามลงไปจำนวน 150 ml ใช้ช้อนคนๆให้ผงชาโดนน้ำร้อนให้ทั่ว เสร็จแล้วแช่ชาทิ้งไว้ประมาณ 3-5 นาทีค่ะ เมื่อครบเวลาก็นำถุงชาออก แค่นี้ก็จะได้น้ำชาไว้ทำขนมแล้วค่ะ เสร็จแล้วเราก็มานวดแป้งขนมกันต่อเลยค่ะ ใช้แป้งข้าวเหนียว 85 กรัม ผสมกับแป้งสาลีอเนกประสงค์จำนวน 85 กรัมเช่นกันนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทราย 70 กรัม แล้วก็ยีสต์หวานนะคะจำนวนครึ่งช้อนชาค่ะ ก็คนในส่วนของของแห้งให้เข้ากันก่อน เสร็จแล้วก็ทยอยใส่น้ำชาลงไปค่ะ แบ่งใส่ทีละนิดนะคะ โดยเราจะใช้น้ำชาอยู่ที่ประมาณ 85-95 กรัมค่ะ ก็ค่อยๆใส่ค่อยๆนวดไปนะคะ เพราะว่าแป้งแต่ละรอบของเราจะแห้งไม่เท่ากันค่ะ เมื่อตัวแป้งกับน้ำชาเข้ากันคร่าวๆแล้วนะคะ เราก็จะนวดต่อด้วยมือเลยค่ะ ก่อนทำขนมทุกครั้งก็อย่าลืมล้างมือให้สะอาดด้วยนะคะ ค่ะ และถ้าเรานวดไปแล้วแป้งยังแห้งอยู่ก็สามารถเติมน้ำชาลงไปได้นะคะเติมทีละนิดนะคะ แป้งจะได้ไม่แฉะแล้วก็จะได้นวดขึ้นรูปได้ง่ายค่ะ เมื่อส่วนผสมทั้งหมดเริ่มเข้ากันดีจนไม่เห็นฝุ่นแป้งแล้ว เราก็จะเติมตัวน้ำมันพืชลงไป 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ซึ่งตัวน้ำมันพืชเขาก็จะช่วยให้เนื้อขนมของเรามีความทานง่ายแล้วก็ไม่ฝืดคอนะคะ ก็แนะนำให้ใช้เป็นน้ำมันรำข้าวหรือว่าน้ำมันถั่วเหลืองก็ได้ค่ะ ก็จะดีต่อสุขภาพหน่อยนะคะ อันนี้เราก็นวดจนตัวแป้งของเราเนียนนุ่มแล้วก็เข้ากันดีแล้วนะคะ ก็นำไปตัดขึ้นรูปได้เลยค่ะสำหรับเทคนิคเล็กๆนะคะ ไม่ให้แป้งติดมือก็คือเราจะทามือด้วยน้ำมันก่อนค่ะ จากนี้ก็นำแป้งมาตัดให้ได้ 6 ชิ้นเท่าๆกันนะคะ ใช้วิธีกะๆเอาก็ได้ค่ะ ได้แล้วก็นำแป้งมาขึ้นรูปให้เป็นทรงกลมเตรียมไว้ก่อน เมื่อครบแล้วก็นำมาขึ้นรูปอีกรอบนึงค่ะ ก็พยายามขึงผิวด้านหน้าให้ตึงๆนะคะ หน้าขนมของเราจะได้สวยๆนะคะ ใช้มือตบๆคลึงๆค่ะ เมื่อได้ทรงตามที่ต้องการแล้วนะคะ ก็นำมาวางบนกระดาษรองซาลาเปาได้เลยค่ะ หรือว่าถ้าใครไม่มีก็สามารถใช้เป็นใบตองทาน้ำมันแทนได้นะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูการขึ้นรูปอีกรอบนึงนะคะ ก็ใช้มือขยุ่มขยุ่มนะคะ เพื่อให้ได้ทรงกลมนะคะ จากนี้ก็ใช้อุ้งมือช่วยคลึงให้ผิวหน้าซาลาเปาของเราเนียนนะคะ ตบตกตัดทรงสักเล็กน้อย แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ เสร็จแล้วเราจะนำน้ำมันพืชมาทาที่ผิวซาลาเปาให้ทั่ว ตัวผิวซาลาเปาของเราจะได้ไม่แห้งนะคะ จากนี้ก็นำไปพักบนน้ำอุ่นเป็นเวลา 25 นาทีเพื่อให้ตัวซาลาเปาของเราขึ้นฟูค่ะ เมื่อครบเวลาสังเกตว่าซาลาเปาของเราก็จะมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นนะคะ ก็ปิดฝาแล้วก็เปิดไฟนึ่งเป็นเวลา 12 นาที แค่นี้ซาลาเปาของเราก็สุกแล้วค่ะ นี่ค่ะก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะรอให้เย็นตัวลงสักเล็กน้อย เดี๋ยวไปจัดเสิร์ฟกันค่ะ สำหรับเมนูนี้ส่วนตัวก็เคยลงไว้ให้หลายรสชาติแล้วนะคะ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งรสที่แนะนำเลยค่ะ ตัวแป้งจะมีความฟูนุ่มเหนียวหนึบหนับ แล้วก็หอมกลิ่นชาไทยด้วยค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูไม่ยากนะคะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆไปลองทำทานกันดูนะคะ สำหรับวันนี้ครัวบ้านหนูก็ขอตัวลาไปก่อน ถ้าชอบก็อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ ไว้เจอกันใหม่เมนูหน้านะคะ สวัสดีค่ะ